สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรี Thaiyangyont อีกเช่นเคยครับเป็นรถครอบครัวที่เป็นรถ luxury มากๆนะครับก็คือเป็นตัว Vellfire ตัวซีรีส์ สี่สิบ นี้ก่อนออกมาก็เข้ามาวางแผนการตกแต่งกันนะครับโจทย์แรกเลยลูกค้าอยากได้ล้อ forged นะครับก็จะเป็น Avilac เป็นไซส์ขอบ ยี่สิบ ลงเป็นล้อสีดำเงานะครับรัดด้วยยางมิชลินนะครับไม่ว่า พี พี วี รถ luxury เนี่ยรถตู้เนี่ยก็จะชอบใส่กันเพราะว่าเป็นเป็นยางที่ค่อนข้างนุ่มเงียบสมรรถนะยางค่อนข้าง perfect มากๆคือลงด้วยไซส์ สองสี่ห้า สี่ห้า ยี่สิบ ออฟเซ็ตล้อใส่แล้วล้อจะเต็มซุ้มพอดีสวยเลย Setup ช่วงล่างใหม่เพราะว่าเดิมๆรถตัวซีรีส์ สี่สิบ เนี่ยจะเป็นรถที่ค่อนข้างย้วยนะครับความ firm จะค่อนข้างไม่ค่อยดีปรึกษาเรื่องช่วงล่างผมก็ลงเป็นตัวแบรนด์ตัว Profender โช้คอัพชุดนี้ก็สามารถที่จะ set load ได้ลงได้ถึงประมาณ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับถึง สอง นิ้วนะครับคันนี้ลงไม่เยอะนะฮะลงประมาณแค่สักประมาณไม่ถึง หนึ่ง นิ้วเพราะลูกค้าไม่ต้องการโหลดต่ำมากเป็น full set พร้อมโช้คสี่ต้นพร้อมสปริงสี่ตัว ลูกค้าอยากจะ set up เบรกไปเลยนะครับชุด disc เป็นตัว สิบแปด แซด นะครับตัวจานเนี่ยเป็นจาน โอ เอส เป็นจานนำเข้าจากไต้หวันนะครับมีการประกันทุกอย่างดีมากพิเศษคือตัวคันนี้เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าเราลงเป็นของเบลเฟ่ให้ทำให้สมรรถนะทุกอย่างการนั่งไฟไม่มีโชว์ผม warranty ให้ถ้าติดตั้งจากผมไฟโชว์เราบริการแก้ไขฟรีสมรรถนะเบรกไม่ต้องพูดถึงนะครับด้วยไซส์จาน สามร้อยแปดสิบ มิลเนี่ยเอารถรุ่นนี้อยู่สบายๆเพียงแค่สัมผัสแป้นเบรกเนี่ยมันรถพร้อมหยุดเลย อยากจะรีวิวให้ เอฟ ซี Thaiyangyont แล้วก็ผู้ใช้รถยนต์รุ่นนี้เนี่ยได้รับชมกันนะเผื่อเป็นแนวทางการตกแต่งกันท่านใดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยจะได้จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจาก Thaiyangyont วันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ